สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องธนวัฒน์ Channel นะครับ วันนี้นะครับก็จะมานำเสนอปัญหาของปั๊มติ๊กนะครับ ที่ว่าเราสตาร์ทแล้วไม่ติดหรือติดติดดับดับๆนะครับ เวลาเราสตาร์ทนะครับ ก็จะเป็นปัญหามาจากปั๊มติ๊กนี่นะครับ เพราะว่าใช้งานไปนานๆเขาก็มีโอกาสเสียนะครับ ก็วิธีแก้ไขก็แก้ไขฉุกเฉินนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ แต่เราจะมาดูการทำงานของปั๊มติ๊กเขาก่อนนะครับ นะครับ ปั๊มติ๊กก็อยู่บริเวณถังน้ำมันนี้นะครับ ก็เป็นตัวที่จะใช้ดูดน้ำมันจากถังแล้วก็เอาไปส่งต่อไปที่หัวฉีดนะครับ ก็ถ้าปั๊มติ๊กเราเสียหรือไม่ทำงานนะครับ เราก็จะสตาร์ทรถไม่ติดนะครับ ก็มีอยู่หลายกรณีนะครับ ที่ทำให้ปั๊มติ๊กเราเสียหรือไม่ทำงานนะครับ ก็เช่น เราเติมน้ำมันที่ไม่สะอาด หรือน้ำมันที่ผสมน้ำนะครับ แล้วก็สอง เราปล่อยให้น้ำมันเราแห้งถังบ่อยเกินไปนะครับ เพราะว่าปั๊มติ๊กก็ต้องการน้ำมันขึ้นมาหล่อลื่นที่เข็มเขานะครับ ที่ตัวชักเขานะครับ ก็เพื่อนๆรู้แบบนี้แล้วก็อย่าปล่อยให้น้ำมันเราแห้งถังบ่อยนะครับ แล้วก็เติมน้ำมันที่สะอาดตลอดนะครับ วิธีแก้ปัญหานะครับ ถ้ามันไม่ติดนะครับ เราก็จะถอดฝาครอบปั๊มออกนะครับ แบบนี้นะครับ ก็มีตัวล็อกอยู่ครับ ดึงขึ้นมานะครับ ก็มีตัวล็อกอยู่นะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะเห็นปั๊มติ๊กอยู่ใต้ฝาครอบนี้นะครับ ก็ปั๊มติ๊กตัวนี้นะครับ ก็อยู่ราวๆสี่ห้าร้อยนะครับ หรือถ้าอย่างดีเลยหลักพันนะครับ ก็เพื่อนๆก็พยายามดูแลรักษาด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ต้องเสียเงิน ซื้อเปลี่ยนบ่อยๆนะครับ ก็ถ้าเขาไม่ติดแบบเมื่อกี้นี้นะครับ ก็มีวิธีนะครับ ก็จะใช้ของแข็งหรืออะไร หรือมือเราทุบก็ได้นะครับ ทุบไปที่ตัวปั๊มนะครับ เพื่อไปกระตุ้นมอเตอร์ให้เขาหมุนนะครับ ปั๊มติ๊กเราก็ดูง่ายๆนะครับ ถ้าปั๊มติ๊กเราเสียหรือไม่เสียนะครับ เวลาเราบิดกุญแจนะครับ จะมีเสียงดังติ๊กติ๊กติ๊กนะครับ ที่ตัวปั๊มนี้นะครับ ก็เป็นที่มาของชื่อปั๊มติ๊กนะครับ ถ้าเราบิดลูกกุญแจแล้วไม่มีเสียงดังก็เถอะปั๊มติ๊กเราก็เสียแล้วนะครับ วิธีแก้ฉุกเฉินง่ายๆครับ ถ้าเราอยู่ข้างนอกไม่อยู่ในบ้านหรือเราขับรถไปในที่ต่างๆครับ แล้วเราสตาร์ทไม่ติดนะครับ เราก็จะใช้ของแข็งหรือมือทุบเลยนะครับ เคาะแบบนี้ครับ เคาะ สี่ห้าทีนะครับ แล้วก็ลองมาสตาร์ทดูนะครับ เคาะไปที่ตัวปั๊มก่อนนะครับ แล้วก็เคาะเหล็กข้างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทเครื่องดูนะครับนี่นะครับ ตอนนี้เครื่องเราก็ติดแล้วนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้นะครับ เป็นปั๊มติ๊กนะครับ คือแก้ปัญหาฉุกเฉินนะครับ ว่าปั๊มติ๊กเขาก็จะมีแผ่นไดอะแฟรมนะครับ คอยเปิดปิด เวลาดูดน้ำมันไปส่งต่อไปที่หัวฉีดนะครับ ก็เพื่อนๆลองทำดูนะครับ ถ้ารถไม่ติดนะครับ ก็เคาะหรือทุบๆๆนะครับ เพื่อแก้ปัญหาฉุกเฉินไปก่อนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ